5 4 3 2
5 4 3 2 ชาคูลซ่าวันนี้ค่ะเป็นยังไง
พูด
ครับผม
เปิดตัวเป็นทางการ
เปิดตัวแคมเปญนี้วันนี้หน่อย
โหวันนี้สนุกมากแบบลั่นแบบสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมแบบ คนให้การตอบรับดีมากๆ แล้วก็มีทั้งแฟนคลับของเรา แล้วก็แฟนคลับของเพื่อนๆพี่น้องศิลปินนะครับ ทางฝั่งของพวกเราทั้ง Music Creator ด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของโออิชิชาคูลล์ซ่าด้วยครับ
ใช่ สามย่านสะเทือนเลย
สามย่านสะเทือน
ผมยาสะเทือนจริง
ใช่ใช่ครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศอบอุ่นครับ ตอนเล่นก็มีเหงื่อออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อบอุ่นนะร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลย เพราะว่ามันเดือดไงครับ
เออ
วันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงเพราะเรามีเครื่องดื่มที่จะเติมความสดชื่นให้กับพวกเรานะครับใช่
เครื่องดื่มอะไรฮะเครื่องดื่ม
ชาคูซ่านะครับผม
อ่าชาคู
เห็นมีสองสีเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
สองสีสองสีสอง
มีสองสีสองรสชาติ
อ๋อสองสีของผมเป็น
ชอบรสไหนชอบรสไหน
ของผม represent ความเป็น honey lemon นะครับผม
ความเป็นองุ่นเคียวโฮนะครับ
เออ
ครับผม ถ้าใครชอบแบบความหอมแบบองุ่นก็ต้องคนนี้เลย
อ๋อ เออ
ใครชอบความแบบว่าหอมหวานก็ต้องมาเป็นผม
เราหอมหวานเหรอ
เออ
หวานจริงครับผม
แต่คือชอบแยกกันกิน
อ๋อ
แต่ชอบแย่งกันกินจะบางทีก็สลับกันบ้างเอ๊ะแปลกๆนะ
เออ เอาพูดถึงความซ่ามีดี
ครับผม
อ่า
Paperplanes เราซ่ายังไง
พวกเราก็เป็นคนซ่าๆ
เออ
ใช่แบบเป็นคนแบบสนุกสนุกนอกกรอบไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กเรียบร้อยขนาดนั้น แต่ว่าในสิ่งที่พวกเราทำอ่ะมันก็สุดท้ายปลายทางมันก็คือความสร้างสรรค์แหละ ผมเชื่อว่าเด็กในวัยเรา หรือว่าแม้กระทั่งวัยที่โตขึ้นในยุคนี้ gen เนี้ยผมว่าทุกคนมีความเป็นเด็กมีความซ่าในตัวกันอยู่เสมอ
ค่ะ
กับความรู้สึก
ซ่าจนมีเพลงเลยเนาะ
ซ่าจะมีเพลงใช่ครับ
อยากให้พูดเรื่องเพลงหน่อย
เพลงนี้เป็นไงคะ
ครับผมเพลงนี้ก็ได้แชร์ไอเดียกับพี่ๆทางโออิชินะครับผมก็ได้เพลงของพี่ๆ 25 Hours นะครับผมมาทำการเหมือน rearrange ใหม่ มาทำการแบบว่าให้เหมือนกับว่าซ่ามากยิ่งขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้ว direction ของพี่ๆเขาเนี่ยค่อนข้างตรงกับสินค้าอยู่แล้วนะครับ ตรงกับความที่แบบว่าซ่ามีดีอยู่แล้ว มีความนอกกรอบ มีความแตกต่าง มีความสนุกสนาน แต่พวกเรามาเติมความซ่าในแบบของ Paper Planes ให้มากขึ้น
อ่า
ความรู้สึกที่เราได้เป็นคู่แรกของชาคูซ่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อ๋อเพิ่งจริงๆเพิ่งทราบตอนที่พี่ๆบอกเลยเนาะ
พรีเซนเตอร์คู่แรก
เออ
ใช่รู้สึก
เออ
ใช่
ดีใจมากรู้สึกแบบ
เป็นไงคู่แรก
เหมือนเป็นเกียรติอะ
เป็นเกียรติกับพวกเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งจะได้มา represent สินค้ามันต้องมีความเหมาะสมบางอย่าง
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีแล้วที่ตอนเด็กๆเราซ่าเนี่ย <laughs> จนมันติดตัวเรามาถึงตอนโตพี่ๆเขาเลยเลือกเราอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่าความที่มันซ่ามีดีอะเหมือนมันต้องมีซ่าแล้วมีประโยชน์อะซึ่งแบบมันรู้สึกว่า
ครับ ใช่
พอเราถูกเลือกอะเหมือนว่าผู้ใหญ่
เราดูมีประโยชน์ขึ้น
ดูมีประโยชน์
ให้ฟังหน่อยค่ะเพลงแล้วก็ดาวน์โหลดยังไงได้บ้าง
อ่า
ครับผมตอนนี้เพลงของพวกเรานะครับกับทำกับโออิชิชาคูซ่านะครับผมก็ launch ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งปล่อยเลยครับผมสามารถเข้าไปดูได้ทาง
วันนี้เลย
YouTube นะครับ search ว่า Paperplanes แรงโน้มถ่วงซ่ามีดีนะครับผมในนั้นมีแบบ element หลาย ๆ อย่างที่พวกเราอยากให้ไปดูว่ามันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปกันขนาดไหน และที่สำคัญครับ พวกเราใช้เสียงกระป๋องของชาคูซ่า
โอ้
มาทำเป็นเครื่องดนตรีในนั้นเยอะมาก
อ่า
ๆ อยากให้ทุกคนลองไปดู
มีทั้งเสียงที่เราฟังออกว่าเป็นกระป๋องแล้วเสียงที่แบบเอาไปทำเป็นเสียงอื่นโดยที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงกระป๋องอะไร
ต้อง challenge ไหมต้องทำ
ใช่
challenge นับไหม
ต้องไป challenge ทำเคาะกระป๋องกัน
อ๋อ เออ
อืม
หายฝาก ชาคูซ่า
มาเลยค่ะให้ทุกคนมาลองดื่มกัน
ชาเขียวสด
ครับผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะรู้จักโออิชิชาคูซ่ากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆกลุ่มใหม่ๆที่แบบว่าอยากจะหาเครื่องดื่มที่ทั้งซ่าแล้วก็ทั้งมีประโยชน์นะครับผมเพิ่มความสดชื่นนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับผมอยากจะแนะนำเป็น
ที่สำคัญตอนนี้มีเป็น packaging ใหม่ด้วย
packaging ใหม่ก็คือเป็นมังงะนะครับผมก็เข้ากับความซ่าแบบพวกเรานะครับผมแล้วก็ลองไปเลือกหารสชาติที่ชอบกันนะครับผม
อ่า
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
งานเราเอง ตอนนี้ยังอัดแน่นอยู่ปะ
งาน ยังอัดแน่นครับตอนนี้
เออ โอ้ตายแล้ว
<laughs>
อ่ะ
ใจเย็น
<laughs> เอออัดแน่นยังไงบ้างตอนนี้
ต้องสู้ต้องสู้ ตอนนี้งานอัดแน่นก็คือเหมือนกับว่าเรา limit งาน
งานทัวร์
โชว์ไว้ ประมาณหนึ่งประมาณ15งานแต่ว่าเราย้ายมาทำเป็นเบื้องหลังมากขึ้น
อืม
อ่า
เหมือนแบบว่าถ้าช่วงนี้จะได้เห็นเราเหมือนกับว่าไปอยู่เป็นเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่านอกจากเบื้องหน้าแล้ววันหนึ่งกราฟของวงมันก็จะมีคงที่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการกลับมาทำเบื้องหลังมันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็ยังได้อยู่กับดนตรีอยู่ด้วยอะไร
อ่าใช่ใช่ เออ เออ
อ่า
เงี้ยครับใช่
ถ้าทำถึงงานพรีเซนเตอร์เห็นบอกว่าปีนี้กวาดไปเกือบ20ตัว
จริงหรือเปล่า
ประมา
โอ้
ณน่าจะถึงน่าจะถึง
เอออ่ะ
ถ่ายไปแล้ว10กว่าแล้วอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกไงบ้างที่ฮอตขนาดนี้
ก็คิดว่าตัวเองมีประโยชน์ขึ้นในปีนี้แหละครับผม <laughs> รู้สึกว่าตัวเองซ่ามาตลอดเลยแล้วก็ ไม่คิดว่าลูกค้าจะให้ความไว้วางใจพวกเรา
อ่า
ได้เหมือน
ก็รู้สึกดีนะที่แบบว่ามีคนเห็นคุณค่าอะไรเงี้ย
รู้สึกดี ใช่แล้วก็ที่สำคัญเราได้กินแบบของอร่อยได้ใช้ของดีๆตลอดเลยเพราะว่า สินค้าแต่ละตัวที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะคือแบบตรงตามที่เราชอบมากๆเลย
เออเห็นบอกว่า
ใช่อย่างเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็ได้ทานตลอดใช่
ฟันไปเป็นแบบ100 กว่าล้านค่ะเขาบอก
<laughs> อยู่ที่แกรมมี่นะครับ 90% ล้อเล่น
เฮ้ย
<laughs> ยอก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  ก็พอแบบเขาเรียกว่าชีวิตดีขึ้น ครับสามารถมีแบบว่าใช้ชีวิตได้ ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เหมือนแบบโฟกัสในสิ่งที่เราชอบมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่พะวงเรื่องเงินมากอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ ฝากคำว่าเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไงคำนี้เป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์หลายอย่างมาก
ใช่ครับขนมเด็กไปยัน โห
โอ้โห
ไปยันครีมทากันยุง
จริงนะเออใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะมาแบบ
บางอย่างยังไม่ได้ ปล่อยออกมาก็ว้าวอยู่ครับ
อืม
ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่
ยัง มีอีกด้วย
ยังไม่อีก
มี
อุ้ย
ปล่อยยัง
เห็นบอกว่ายังติดต่ออย่างต่อเนื่องยังอย่างต่อเนื่อง
เหรอใกล้ละใกล้ละใช่ติดต่อ อย่างต่อเนื่องใช่ครับก็รอดูว่าจะไปสุดที่ตรงไหนอะไรครับ
เฮ้ย
เออ
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ยังสนุกกับงานที่แบบเข้ามาทุก
ใช่ยังสนุกตอนที่ยอดเงินเข้าในบัญชีอ่ะ
รูปแบบ <laughs>
แบบ ดูแล้วแบบโหสนุกมาก
เออ
มีแรงพอ
ดูอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
เออ
ว่าไหนแบบเงินเข้าไงมีแรงทำงานทันทีเลย
เออ แล้วจนเป็นเสียหรือยัง
อะไรนะครับ
เป็นเสียหรือยังเป็นเสียหรือยัง
แล้วเราก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมใช่
เออ
ยังประหยัดเหมือนเดิมครับใช่ใช่
เออ
ยังรับได้เรื่อย
ยังมีแรงใช้เงินกันอยู่ครับยังรับได้เรื่อย
ค่ะ
ก็มีแรงทำงานนะ
ๆใช่ใช่ครับ
<laughs>
ๆเอออ่ะถึงชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพอมันงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
พอมันงานเยอะใช่ไหมเออ
ก็ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปก็คือทำงาน ทำงานแบบเป็น routine มากขึ้น แบบว่าตื่นเช้ามาไปทัวร์ กลับมาทำงานเบื้องหลังต่อเป็นอย่างเงี้ยครับ loop ๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าในแง่ความแบบว่าบทบาทหรือการรับผิดชอบสังคมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงก็คือเหมือนกับ เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเลี่ยงเลี่ยงที่จะทำอะไรที่สาธารณะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
คิดหลาย ๆ หลาย ๆ step มากขึ้นเพราะว่า
ไอ้บอก
มีเยาวชนแล้วก็แบบพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ย
งานดึกตอนนี้100%ก็คือ
คอยดู
bye bye หรือเปล่า
อะไรนะครับ
งานดึกสำหรับพวกเราอ่ะ
ยังมีอยู่
งานดึกมีครับ
จริงๆยังเป็น
ยังทำเนาะยังทำ
มี
หลักอยู่ครับ
เป็นหลัก
เออเออ
ค่ะ
สมมติว่าเดือนหนึ่ง15 งานเราจะเล่นดึก15แล้วก็จะแทรกงานกลางวันเข้าไป
เออ
เออไอ้บอกว่าล่าสุดซื้อบ้าน
ใช่
ใช
ใช่เป็นบ้านหลังที่สองครับใช่ก็เซนก็ซื้อเพิ่งซื้อบ้านหลังแรกไป
่
เหมือนกับว่าก็พอใช้ชีวิตมาประมาณหนึ่งทุกคนน่าจะรู้ไลฟ์สไตล์ตัวเอง
เออ
แล้วก็หาอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตตัวเองอะไร
เออ
อืม
เงี้ยครับก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองตอนแบบวันเกิดอะไรเงี้ยครับให้เป็นรางวัลชีวิต
แต่ละคนแต่ละคนฟินไหมพอเราได้ทำเพื่อชีวิตตัวเอง
ฟินเพราะว่า
ได้ตอบแทนตัวเองอ่ะ
โอ้ฟิน
สนุกสนุกครับ
มีเสียน้ำตากันบ่อยครับเพราะว่าเราสองคนอ่ะผ่านกันมาแบบเยอะมากๆแบบว่าตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลยดูมันเดี๋ยวมันดูเศร้าเกินไปนะครับ
เฮ้ย อืมอืม
ใช่แต่ว่ามันจริง
<laughs>
เพราะว่า
มันคือเรื่องจริงครับ
คนนี้คือแบบเอาแต้ม แต้มร้านสะดวกซื้อไปแลกซาลาเปากินเลย
เออชีวิตผ่าน emotion ทุกอย่างมา
ใช่ แล้ววันที่แบบเพลงกำลังจะดังนะครับ
เออ
เขาไม่มีงานทำพอดี
เออ
ก็คือพังงาบพังงาบอยู่แล้ว
ตกงานพอดี
เออเออเออ
อะแบบอยู่เงี้ยพังงาบอยู่นะ
เออ
งานทัวร์ฟึบเข้ามาพอดี
งานทัวร์เข้ามาพอดี
รอด
เออ
ไม่งั้นแย่เลย
จนวันนี้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่แบบว่าเราทำกันแบบว่าไม่เหนื่อย
เออ
อ่า
แล้วก็ทำโดยที่แบบว่าไม่ท้อแล้วก็ พอวันหนึ่งมันถึงเป้าหมายแล้วก็รู้สึกว่าเราเลือกถูก
น้ำตาแห่งความภูมิใจมายัง
อ่า ร้องไห้ไปในรายการอะไรเงี้ย
ร้องไห้ไม่ออกดีใจร้องไห้ไม่ออก
เออ
ร้องไห้ไม่ออกแต่หน้าเซนอยู่แล้ว
เออ
พอเราได้เห็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงเป็นไงบ้างจากน้ำพักน้ำแรงเราเป็นไงบ้างได้เห็น
อะไรนะครับ
พอได้เห็นบ้านที่เป็นน้ำพักน้ำ
บ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
ผมมีเรื่องสั้นๆเล่าให้ฟังตอนเขาเข้าไปหมู่บ้านเขา
แรงเรา อ้าวว่า เออ
นะวันแรกเขาเข้าไปด้วยกันที่แบบว่ารปภถามว่า มาทำอะไรครับ มาดูบ้านครับ
เออ
รอบที่สองเขาเข้าไปมาทำอะไรครับ มาบ้านตัวเองครับนี่
เออ
ปกติปกติเขาจะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่าติดต่อนิติครับอะไรอย่างงี้
ภูมิใจ แลกบัตรอ่ะ
รอบนี้ผมมา อ๋อบ้านเลขที่นี้ครับ
เอ้
นี
นี่
ย่
ไปเอิดซะแล้ว
ภูมิใจ
เออ เรียกว่า
อะไรประมาณนั้นสนุกสนาน
มันโอเคมันชีวิตมันโอเคขึ้นเยอะ
ใช่ก็สนุกสนานกันไปครับใช่
อืม
โอเคนะ
อ่ะ เฮ้ยใครเรื่อง
ขอบคุณ อ่ะอีกเรื่องค่ะ
เดี๋ยวไอ้บอกว่าช่วงนี้ยังมีแบบว่าพ่อแม่ให้อัดคลิปสอนลูกอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ขึ้นได้อันนี้ขึ้นได้
โอ้มีครับม
มีนะ
อันนี้ขึ้นีได้ครับ
แอบปฏิเสธบ้างเพราะว่าอัดคลิปหนึ่งก็ใช้เวลานานอะไรเงี้ยเราอยากจะทำให้เหมือนแบบเท่ากันทุกคนด้วยแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ เออ
ผมเชื่อว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปเลี้ยงน้องๆเนาะ เราอาจจะช่วยได้3 วัน สมมติว่ามีคลิปให้น้องๆน้องๆก็อาจจะแบบเป็นเด็กดี3 วันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องไปแบบเลี้ยงน้องๆส่วนใหญ่ให้สอนเรื่อง
ส่วนใหญ่ให้สอนเรื่องอะไรคะ
การตั้งใจเรียน
เออ
ตื่นไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้
เออ
เป็นเด็กดีนะอะไรอย่างงี้
แบบว่าเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยเลิกเล่นเกม
เออ
อันเนี้ยบอกไม่ได้เพราะว่าผม
เราก็เล่น
พี่ๆก็ยังเล่น
เชื่อว่าเด็ก
เพราะเราก็เล่น
กันอยู่
เราก็เล่น
เพราะเราก็เล่น
ใช่พวกเรายังเล่นเกมกันอยู่ก็เลยไม่กล้า
เออ
เออ
บอกก็เลยบอกไปว่าเล่นให้เป็นเวลานะ
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม รู้สึกไงครับอยากเป็นต้นแบบของน้องๆ
รู้สึกเสี่ยงๆรู้สึกกลัวว่าวันหนึ่งจะทำอะไรไม่ดีออกไป <laughs>
ก็ ยังเสี่ยง
เออ
อย่างเช่นสมมติว่าแบบ ดื่มอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเดินไปแล้วน้องๆเห็น
เออ
กลัวน้องๆเดินไปหาร้านชำป้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อ
อ๋อ
ก็ยังต้องระวังตัวเองมากขึ้น
<laughs> ก็ต้องเขาเรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่าใช่
เออ
เออ
พวกเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมีผิดมีถูกอะไรเงี้ยครับ ก็เรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่า
ฝากเตือนน้องๆหน่อยคนละข้อฝากเตือนน้องๆคนละข้ออ่ะ
ฝากถึงน้องๆคนละข้อใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
ผมคิดว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข ผมอยากให้น้องๆแบบมีความสุขมากๆ เพราะว่าตอนเด็กๆเราขาด moment ช่วงวัยเด็กไปเยอะ ช่วงวัยเด็กมันพอมันผ่านไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วใครๆก็อยากเด็กใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ ยังอยากเด็กกันอยู่ไหมครับพี่
ใช่ แน่นอน
ยังเด็กอยู่ค่ะ
ยังเด็กอยู่เว้ย
ยังเด็กอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โหใช่ครับอยากให้แบบใช้ชีวิตเด็กให้เต็มที่ครับ
อ่ะเป็นละครับ
ก็คงอยากให้สนุกกับสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มด้วยความสนุกแล้วก็ อันนี้เมื่อกี้เลยมีความเป็นเด็กในตัวเองให้เยอะ
อ่
อ่า
โตขึ้นก็ยังแบบอยากให้เก็บความเป็นเด็กไว้อะไรอย่างเงี้ย
า ครับ
ล็อกข้อสอบล็อกข้อสอบ
เราก็สอบนะ
เราข้อสอบ
โอเค
เออโอเคคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเซน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ